สวัสดีครับพบกับช่างเทคนิคอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างเทคนิคจะพามาทำเจ้าตัว ชาร์จมือถือนะครับ พ่วงกับพัดลมที่เป็นแบตเตอรี่ของเรานะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราถอดแบตเตอรี่ออกก่อน อ่า ลำดับต่อไป เราจะต้องทำการถอดน็อตนะครับ ทั้งหมด ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนะครับ น็อตของมันหน้าตาเป็นประมาณนี้ นี่เป็นน็อตประแจดาวนะครับ ถ้าใช้ตัวหกเหลี่ยมก็ไขได้นะครับ แต่ว่ามันก็ อาจจะแบบมีหมุนๆบ้างอะไรเงี้ย แต่นี้ได้อยู่นะ เห็นไหมแล้วก็ขันมาอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขันออกมานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่พลิกมาด้านหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ตัวนะครับ เหมือนกันเลย หน้าตาเหมือนกันเลย แบบนี้นะครับ ประแจดาว โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ แบะ แบะขามันออกมานะครับ ดูนะ ก็จับตรงนี้แล้วก็แบะ อ่า พอแบะมาปุ๊บ พลิกขามันไปหลบไปตรงไหนก็ได้ จะพลิกขึ้น ข้างบน หรือถ้าท่านใดสะดวกนะ ก็จะไขตัวนี้ออกก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะแบบงอแงกๆหน่อย อ่า อันนี้ผมจะบิดออกไปทางทางนู้นนะครับ แล้วก็ เราค่อยๆโยกอันนี้ออกมา แหม แล้วก็ยกออกมาเลย นี่ เห็นไหมครับ นี่ผมโยกออกไปนะ ตรงนี้ระวังสายไฟมันมันชำรุดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ผมจะขออนุญาตวางอย่างนี้ โอเค เห็นไหมเราได้หน้าตาของมันละ แล้วผมก็จะหงายออกมาดู อ่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบไม่ต้องบัดกรีนะ ก็คือเอาขั้วขั้วบวกเนี่ยต่อขั้วบวกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขั้วลบต่อขั้วลบตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมีหัวแรงนะเราก็บัดกรีตรงจุดนี้ก็ได้นะครับ คือถ้าจะให้ดีเนี่ยบัดกรีค่อนข้างจะเสถียรกว่า แล้วมันก็จะแน่นมากกว่านะครับ โอเค แล้วก็ส่วนตัวเนี้ย นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะเข้าไปใน จุดนี้นะครับดู เนี่ย เจาะไปจุดนี้นะ สามเซนครึ่งเลยนะเดี๋ยวนะสามเซนครึ่งมันคือเป็นจุดที่เรา mark เรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกที่ใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นดอก hole saw ขนาด ยี่สิบแปด มิลนะครับ อ่า ซึ่งตัวนี้ซื้อมาถ้าใครอยู่แถวชลบุรีก็มาขอยืมได้นะ ผมไปเจาะละ อ่า เวลาเราเจาะเข้าไปแล้วนะครับ มันจะต้องเจาะ อ่า ยันตัว ตัวในนะครับ เพราะไม่งั้นน่ะ ไอ้ตัวนี้มันไม่สามารถเข้าไปได้ไหม เห็นไหมมันติดนี่ ให้ดูข้างๆนะ นี่นี่นี่ อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเจาะตัวนี้เข้าไปนะครับ ระวังมือนะ ข้างใน ผมก็จะลองตรงนี้นะ อ่า เนียนละ ลองก่อน เดี๋ยวค่อยมาแต่งรูที อืม ได้ อ่า อ่า ต่อมาเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ผมจะไม่ใส่มัน แต่เดี๋ยวผมจะใช้กาวร้อนเนี่ย หยอดตรงจุดตรงนี้เอา หรือว่าถ้าใครมีกาวแท่งอ่ะ มันปืนปืนกาวเนี่ย ก็ยิงตรงเนี้ย ผมว่ามันน่าจะเนียนขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ่อ แรงที่มันดึงเนี่ยมันน้อยนะครับ มันไม่สามารถเอาให้หลุดได้หรอก อ่า เราก็จะเอา สายสีแดงเนี่ย ไปพันกับตัวนี้ นี่อย่างนี้นะ ก็คือเดี๋ยวเราปลอกตรงกลางทั้งคู่เลย ตัวนี้เดี๋ยวมันปลายมันอย่างนี้เดี๋ยวผมตัดทิ้งนะ ตัดทิ้งก่อน ผมจะใช้แค่ไม่เยอะ ทิ้งเลย ไม่เอา อันนี้ก็ปอกสายนะครับ ถ้าใครมีที่ปอกสายยังไงก็แล้วแต่ได้เลย ผมจะตัวนี้ปอก ส่วนตัวนี้ผมก็จะปอกตัวนี้ ผมจะเอาตัวนี้พันเข้าไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะบีบให้มันแน่นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครมีพวกพวกหัวแรงนะ ใช้ได้เลยนะ อันนี้ผมจะทำโดยที่เราไม่มีหัวแรงหรือว่า เอ่อ ทำวิธีง่ายๆนะ แต่ถ้าใครมีหัวแรงก็จับหัวแรงได้เลย
ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับก็เป็นขั้วลบนะครับ แล้วหรือว่าเป็นสีดำเนี่ยเราก็จัดการเหมือนกันเลยนะครับ พันเหมือนกันเลย เสร็จพิธีนะครับ อันนี้เราเอาสติกเกอร์เดิมติดเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ พี่ๆน้องๆก็ลองทำกันได้นะครับ แล้วก็ติดปัญหาตรงไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ ช่างเทคนิควันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่างเทคนิคผ่านช่องทาง YouTube Facebook ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ